วันนี้เราจะมารีวิวของกระแสใน TikTok นะจ๊ะ ใครสนใจบอกก่อนนะว่าจิ้มในตะกร้าได้เลย เขาจะมีเป็นกล่องแบบนี้ ความจริงเราไม่ได้ซื้อแค่นี้นะ เรามีแบบอันเล็กด้วย ต่อไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะยำพลาสติกนี่เกินจริง เรากินไปแล้วหนึ่งซอง เป็นมุกแต่จะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะ คือมันเป็นคล้ายๆพลาสติกแต่ว่ามันต้องแบบว่าใช้น้ำลายเราเนี่ยเป็นตัวทำให้มัน นิ่มขึ้น แล้วก็เคี้ยวได้เลยหนึบๆๆๆง่ายๆก็คือมันเป็นแป้งเวียดนามนั่นแหละที่เขาเอาไว้ห่อเป็นเมี่ยงอะนะ แต่เรา ได้มาแบบนี้ ซึ่งแบบเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นเหมือนน้ำยำแล้ว กลิ่นมีกลิ่นความ เป็นพริกๆ แล้วก็มีกลิ่นกุ้ง เราชิมนี้ก่อนเนาะเราจะมีซองอันนี้มาให้ด้วย ซองนี้ เหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะพวกยำยำของ ยำเมี่ยงอะที่เรากินเมี่ยงกันนะเมี่ยงอะอันนี้ก่อนนะ แฮกรหัสนะกันหาที่แกะไม่เจอ โอ้ข้างในค่อนข้างจะมันนะระวังด้วย ชัดเลยอันนี้จะเป็นกลิ่นมีกุ้งมีกุ้งข้างใน มีแบบยำๆแล้วขอชิมมันนะ ที่เขาเรียกว่าพลาสติกอย่างเงี้ย มือมันงอๆเหมือนพลาสติกแต่จริงมันคือแป้งแหละ แป้งที่ห่อเมี่ยงเวียดนามอะแต่ว่ามันเป็นทำให้บางๆลง มีความหวานอันนี้มันใส่พริกเผาลงไปด้วย อืมเครื่องปรุงคือเมี่ยงของไทยชัดๆเนี่ย มีถั่ว มีกุ้ง กุ้งแห้ง อันนี้ไม่รู้อันนี้เหมือนตัวเครื่องเผาของเขาอะเครื่องปรุง อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนนี่เลยมะพร้าวคั่ว อย่างเงี้ย และอันนี้ก็เป็นน้ำซอส อันนี้จะออก เหมือนน้ำหมักเมี่ยงเลยเป๊ะๆออกหวานๆส่วนอันนี้ โรยไปโหลด รสชาติไงชิมกัน อะไรวะ อ๋อกินไปเถอะ มีกุ้ง แน่ๆ ชิมทุกอย่าง ทำไมมันออกหวานๆนะกุ้งกุ้งแห้งๆแต่ออกหวานๆส่วนอันนี้ อันนี้จะหนืดๆกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้จะดูกรอบๆกว่า อ๋ออันนี้เป็นเนื้อฝอยป่ะ มันกลิ่นเนื้อแต่มันเป็นกลิ่นเนื้อแบบ เนื้อเหมือนเหมือนเหมือนหมากที่คนแก่เคี้ยวอะ ถั่ว ใส่น้ำยำอีกสักรอบ คือน้ำยำเขามีให้สองซองอาจจะเกิดเพราะว่าทำให้ไอตัวนี้มันนิ่มขึ้นแล้วมันกินง่ายก็ได้มั้ง ต่อไปเราเช็ค มา เรามาชิมกันแอะตอนแรกมันเป็นแบบกรอบๆใช่ไหมตอนเนี้ยพอโดนน้ำเข้าไปเหลวแล้ว เนี่ย มันจะเหลวแล้วก็คือแป้งห่อ เปี๊ยะเวียดนามมาแหละ รสชาติไม่ถูกปากหรอวะ เราคาดหวังว่ามันก็เป็นเหมือน ผงต้มยำแต่อันนี้มันมันแตกออกไปอ่ะตัวที่อย่างเนี้ย คนอื่นอาจจะถูกใจก็ได้แต่เรา ไม่รู้ว่ะเราว่าแบบเนี้ยอร่อยกว่า อันนี้มันเหลือเอาเราอาจจะติดพบเป็นผงๆก็ได้ แต่อันนี้มันมีความมีน้ำๆอ่ะ เหมือนเป็นยำแล้วอย่างแบบออกเปรี้ยวๆอ่ะ ไปทางยำเมี่ยงๆอ่ะ ที่สีเหมือนเผ็ดแต่ไม่มีความเผ็ดเลยนะ ถ้าอยากลองรสชาติแปลกใหม่ ที่คิดว่าไม่น่าจะเหมือนในไทยเลย เพื่อนนี้ไปลอง อืมเอาไป ลองอันที่เราชอบ ต่อไปนะเรามาลองกัน อันนี้มีหลายอันเลย อันนี้น่าจะเด็กกินได้ ต่อไปอันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนต้มยำ อันนี้ไก่ไก่มีพริก อันนี้กุ้ง กุ้งแบบแต่กุ้งมีพริก แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อมีพริกเดี๋ยวเรามากินกันว่าเป็นยังไง ซึ่งอันนั้นที่เรากินมาแล้วมันเป็นชีสและชีสอร่อยมากชีสออกไปเผ็ดชอบรสนั้น ชอบเลยแล้วก็กิน มันเป็นมิติใหม่ที่งงๆเพราะเราไม่เคยกินแบบนี้มันเหมือนเข้าใจนะที่คนบอกว่ากินพลาสติกเหมือนพลาสติกอย่างนี้ตอนแรกที่มันยังไม่ละลายน้ำนะพอมันละลายน้ำมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่แบบมันจะมีความนุ่มๆคือ มันจะคล้ายๆแป้งแหนมเนืองเออเรียกผิดไม่ใช่เปี๊ยะแป้งแหนมเนืองที่เรากินกันอะแต่แป้งแหนมเนืองของไทยมันจะหนาๆมันต้องแช่น้ำก่อนถึงจะนิ่มถูกปะแต่นี่เขาจะบางเข้าใจเลยว่าทำไมมันกินพลาสติกติดให้ดูขอลองรสไก่ก่อนนะ อืมฉีกได้บันเทิงบันเริงลมมากอืมมันจะเป็นอย่างนี้แม่น้อง แผ่นบาง บางจ่อยเลย บางเห็นปะบางแบบบาง บางอย่างเงี้ยบางเหมือนกระดาษเลย และที่เหมือนพลาสติกเลยอะ เห็นปะ ถ้าไม่โดนน้ำมันจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนพลาสติกเลย แต่พอโดนน้ำเฮ้ย พอน้ำจะเป็นอย่างเงี้ย วันนี้งงๆว่ะ กลิ่นเหมือนเนื้อหม่าล่า ชอบแบบเนี้ย เป็นผงๆมันมีเคลือบเป็นความเค็มๆของชูรสมั้ง อร่อย อยากกินแป้งดิบอะ อืมอืมอืมให้ดูให้ดูแบบเทียบ ไปดูน้ำลายมาจะเหนียว อยากตอนแรกเป็นแข็งๆอืมไปให้บนนี้ แต่ไม่เห็นภาพ เห็นไหมอืม อ่าถ้าใครอยากลอง มิจิใหม่แปลกๆจิ้มตะกร้า มีของแถมด้วย ไปละ